ด่วนล่าสุดนะครับอีสานรับมือฝนตกกระทันหันลมสอบสองระดับเกิดอะไรขึ้นเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันอีกเหมือนเดิมซึ่งวันนี้วันที่สองมีนาคมจังหวัดของทุกๆคนมีฝนตกกันหรือเปล่าลองเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ซึ่งเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้กันก่อนวันที่สองมีนาคมส่วนใหญ่ในพื้นที่ประเทศไทยท้องฟ้าปลอดโปร่งและแดดค่อนข้างจัดนะครับซึ่งทุกท่านอยู่จังหวัดอะไรแดดจัดกันหรือเปล่า ซึ่งจากแผนที่อากาศในวันนี้ก็จะพบว่าเส้นความกดอากาศเส้นพันสิบขยับขึ้นไปปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนอย่างเต็มระบบ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนตอนนี้ปกคลุมไทยตอนบนอย่างเต็มที่และเต็มระบบดังนั้นอากาศไทยเราก็จะร้อนโดยทั่วไปและต้องระวังอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่ สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ตอนนี้ปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ด้วยกำลังปานกลาง สำหรับไทยตอนบนจะมีลมตะวันตกและลมใต้ปกคลุม ซึ่งไทยตอนบนต้องระวังนะครับเพราะว่าลมตะวันตกเมื่อเขาปกคลุมเขาจะมาพัดสอบกับลมใต้ ดังนั้นไทยตอนบนในวันนี้ในพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างและพื้นที่ภาคอีสานมีโอกาสมีฝนตกบางพื้นที่ สำหรับลมระดับบนในวันนี้สูงจากพื้นดินประมาณ ห้าพันห้าร้อย เมตร ก็จะพบว่าเป็นลมฝ่ายตะวันตกปกคลุมไทยเรา ซึ่งเขาจะนำความเย็นเข้ามาปกคลุมแน่นอนในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนและอีสานตอนบน และทุกท่านดูนะครับตามแอนิเมชันของลมก็จะพบว่าตอนนี้มันจะมีลมสอบระหว่างลมตะวันออกเฉียงใต้กับลมฝ่ายตะวันตกที่ปกคลุมอยู่ดังนั้นพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลางในวันที่สองมีนาคมก็มีโอกาสนะครับที่จะมีฝนตกได้เป็นบางพื้นที่ซึ่งฝนเขาจะมาพร้อมกับลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเพราะเป็นลมสอบนะครับ สำหรับบริเวณภาคใต้มีลมตะวันออกปกคลุมลมล่างกับลมบนทิศทางเหมือนกันดังนั้นก็มีโอกาสมีฝนตกได้บางพื้นที่นะครับแต่รวมๆแล้วภาคใต้ฝนตกไม่มากสักเท่าไหร่ ซึ่งมาดูการก่อตัวของกลุ่มเมฆกันบ้างในวันที่สองมีนาคม ตอนบ่ายนะครับเราก็จะพบว่าอีสานหลายพื้นที่ต้องระวังมีการก่อตัวของกลุ่มฝนในจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์นครนายกสระแก้วฉะเชิงเทรารวมถึงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นบ้านดงสวรรค์บ้านนาคำอุดรธานีชุมแพ ลมสักเพชรบูรณ์ระมัดระวังนะครับมีฝนตกได้ซึ่งเมื่อเราจำแนกการตกของฝนในแต่ละจังหวัดก็จะเป็นประมาณนี้ จังหวัดนครราชสีมาเกือบทุกพื้นที่มีโอกาสมีฝนตกซึ่งฝนเขาจะมาพร้อมกับลมกระโชกแรงสำหรับอีสานบนก็มีฝนตกหนักนะครับในจังหวัดขอนแก่น ชุมแพบ้านวังเพิ่ม บ้านคอกวัวบ้านหนองอีเลิง บ้านทุ่งพระ เกษตรสมบูรณ์ ลมสัก เพชรบูรณ์ นครพนม บ้านธาตุ รวมถึงพื้นที่พรเจริญนะครับ ส่วนภาคตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อยในจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี สอยดาว และจังหวัดตราดนะครับ ส่วนพื้นที่อื่นๆนั้นไม่มีฝนตกในวันนี้ ซึ่งสุดท้ายนะครับมาดูในส่วนของอุณหภูมิกันบ้างสำหรับพื้นที่ภาคเหนือนะครับในตอนเช้าก็จะมีอากาศเย็นเพราะลมฝ่ายตะวันตกเขานำความเย็นเข้ามาส่วนตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อนเป็นส่วนใหญ่เพราะหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมดังนั้นตอนเช้าอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันในพื้นที่ภาคเหนือประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณพื้นที่อีสานภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุดในตอนเช้าประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวัน สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคใต้อุณหภูมิไม่ร้อนมากจนเกินไปอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการอัปเดตสภาพอากาศในช่วงวันที่ สอง และ สาม มีนาคม ติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปเป็นคลิปพยากรณ์อากาศรายสัปดาห์ในช่วงเย็นของวันนี้กดติดตามเอาไว้และกดไลค์เอาไว้ผมจะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องสภาพอากาศมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับฟังกันอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ